สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิปยอด Channel กับเกม Saint Seiya EX สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา ไกด์วิธีการเล่นกิจกรรมใหม่ของวันที่ตัวเกมหรือว่า ID ของเราอะล็อกอินวันที่ 10 เนาะมันก็จะมีกิจกรรมวงล้อ ว่าเราจะเอาไปแลกของรางวัลชิ้นไหน หรือกิจกรรมเล่นยังไง แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เริ่มดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลย เราล็อกอินวันที่ 10 ของตัวเกมของ ID เราเนาะมันจะมีกิจกรรมตรงนี้ครับ ยอดฮิตแล้วก็จะเป็นหมุนวงล้อเพิ่มเข้ามาให้ เรามาดูของรางวัลกันก่อน ของรางวัลก็จะมีตามนี้ครับผมประมาณ 7 ดาว 6 ดาว 5 ดาวเรียงลงมาตามเป็นสีเป็นสีเป็นลูกเนาะเนี่ย ที่เราเล็งๆไว้ก็จะเป็นการ์ดทอง เป็นพวกการ์ดทองแล้วกัน อย่างเช่นการ์ดทองก็จะมีของสีม่วง สีม่วงนี่กี่ดาว 7 ดาว สีแดง 7 ดาว สี เหลือง 7 ดาว ประมาณนี้ แต่ สายฟรีที่ไม่เติมเงินที่ไม่มีเพชรม่วงอ่ะ เราจะไม่สามารถทำให้เป็น 6 ดาวหรือ 7 ดาวได้ เราจะทำได้แค่ 5 ดาว เพราะอะไร เพราะว่าถ้าขึ้น 5 ดาวปุ๊บแล้วเนี่ย 5 ดาวข้างล่างเนี่ย การสุ่ม ตรงเนี้ยครับผม มันจะใช้เป็นเพชรม่วงสุ่ม เพราะฉะนั้นสายฟรีหรือสายเติมที่ไม่ได้เติมเยอะ ไม่มีเพชรม่วง เราจะทำได้แค่ 5 ดาว แล้วเราจะหาการ์ดทองได้จากไหนก็คือจากการแลก ของร้านค้าที่เอาเหรียญสีลุ้งเนี่ยไปแลกกล่อง 400 แต้ม ต่อ 1 กล่อง นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยการ์ดทองที่อยู่ในกล่องนี้นะ หรือถ้าจะลดลงมาหน่อยแต่เราเลือกไม่ได้นะ จะเป็นแบบสุ่มนี่ สุ่ม ประมาณนี้ก็ 300 แต่ผมแนะนำ น่าจะได้สัก 2-3 กล่องอะเราแบบเลือกเลยดีกว่า จะคุ้มกว่าส่วนเหรียญ ผมไม่แนะนำเพราะมันใช้เยอะไป เราสามารถไปเอาการันตีได้ไอเหรียญเท่านี้เนี่ย เป็นตู้สุ่มการันตีที่ใช้ประมาณ 80 ครั้ง มันไม่คุ้มกับ 700 เหรียญอันนี้ก็ผมว่าก็ไม่คุ้มเหมือนกัน มันใช้ 800 เราที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นการ์ดครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น การ์ดระดับหายากก็คือการ์ดทั้งหมด อันนี้ก็จะลดลงมานิดนึง จะไม่มีการ์ดทั้งหมดอาจจะมีแค่นี้ สมมุติถ้าเราแลก2อย่างนี้หมดแล้ว ข้างล่างผมก็ไม่แนะนำให้แลกนะ เราแค่2กล่องนี้ก็พอ สำหรับวิธีการเล่นก็คือ สมมุติเริ่มมา เราลูกแก้วของเราเรียกว่าลูกแก้ว ตรงนี้เป็นสีฟ้า วิธีการเพิ่มดาวก็คือเราต้องหมุนวงล้อตรงเนี้ยให้เป็นสีฟ้าเหมือนกัน จำนวนดาวที่จะเพิ่มขึ้นก็ขึ้นอยู่กับข้างบน เราจะมี2เฟสนะ ข้างบนคือจำนวนดาวที่จะเพิ่มขึ้น ส่วนข้างล่างก็คือลูกแก้ว ถ้าได้สีเดียวกัน แล้วก็ไม่ว่าจำนวนดาวเป็นเท่าไหร่ มันก็จะเพิ่มขึ้นไป สมมุติที่ผมบอกว่าเราจะสามารถเก็บได้มากสุด 5 ดาวใช่ไหม หมุนครั้งต่อไปครั้งที่ 6 ก็คือเก็บ 6 ดาว มันจะใช้เพชรม่วง เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องประมาณ 4 ดาว ถ้าเพื่อนๆโชคดี 4 บวก 3 ก็จะเป็น 7 เราก็จะสามารถเลือก เป็นของรางวัล7ดาวได้เลยแต่มันยาก มันอยู่ที่ดวงด้วยใครดวงดีก็ได้ไปใครดวงไม่ดีก็ได้ไป สมมติถ้าเราหมุนครั้งแรก อันนี้เหมือนว่าผมจะหมุนครั้งแรกไปละแล้วผมยังไม่ได้ทำอัดคลิปอันนี้หมุนครั้งแรกมันจะเป็นเลือกสีให้เราใช่ไหมพอเราได้1ดาว มันใช้แค่100ผมแนะนำให้เพิ่ม กดตรงเพิ่มฟรีเพิ่มฟรีคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับเพิ่มฟรีมันก็คือจะหมุนฟรีๆให้เราเลย ถ้าตรงสี มันก็จะ เพิ่ม ดาวให้เราแต่ถ้าไม่ตรงสีแบบนี้ มันก็จะแบบสรุปรางวัลมาให้เลย เราก็เลือกเป็นแต้ม เอาไปแลกของเรื่อยๆประมาณนี้ครับเล่นอันนี้คือเริ่มต้นมา มันก็ให้เราจับดาวแล้วก็จับลูกแก้วว่าไส้สีอะไรนี่ กดตามนี้ไป แล้วก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้เล่นจนหมด 18,000 นะอาจจะใช้เวลานาน อันนี้ถือว่าขึ้นมาดีถ้าได้2ดาวแล้ว ผมแนะนำให้ไม่ต้องไปเพิ่มฟรีครับผม ให้เราไปกดคูปองเลยเราเห็นไหมแล้วคูปองเราจะเพิ่มเป็นจาก100เป็น200เราก็หมุนคูปองเข้าไป ให้ได้สีเดียวกันแต่ว่าดาวข้างบนไม่ว่าจะเป็นกี่ดาวเราก็ จะ เก็บไปเรื่อยๆจนแบบเก็บไปไม่พอไม่ถึงแล้วครับผม นี่ไม่ได้ตามสีใช่ไหมเราก็กดต่อไป <laughs> มันจะอยู่ประมาณ5ดาว5ดาวจะได้ประมาณ180แต้ม กิจกรรมนี้คุ้มอยู่ครับ ได้การ์ดทองมาในงบแบบงบไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะเอาสักให้1การันตีให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ไม่2ดาวแต่เราไม่ได้สีเดียวกันนะเห็นไหมมันก็ไม่เพิ่ม ก็กดไปเรื่อยๆ กดกดกดหมุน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  อันนี้ก็ไม่ได้ กดไปครับ มา3ดาวสีเหลืองให้มันจบสีเหลืองมาเพิ่มมา1ดาวโอเค เพิ่ม1ดาวราคาก็ยังไม่ขึ้นเห็นไหมยังเป็น200อยู่ เราก็กดได้กดได้กดต่อไป มันจะขึ้นประมาณ4ดาวถึงเหลือ5ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นมา4ดาวละ ดูมันจะขึ้นไหม ปึ๊บขึ้นเป็น300เนี่ยหลังจากเนี่ย ถ้าเรากดได้5ดาว6ดาว7ดาวแล้วก็คุ้ม ถ้าได้5ดาวขึ้นไปเดี๋ยวดู เราไปดูไปพร้อมๆกัน นี่ไม่ได้ ถ้าได้6ดาวหรือ7ดาวคือว่าคุ้ม เราได้การ์ดทองมาฟรีๆ1ใบถ้าได้7ดาวนะ หมุนไม่ถึงครับเลยครับเลย อาจจะสงสัยมันเปลืองเพชรไปหรือเปล่าหมุนที200 300แต่สิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มครับผมคือเราได้การ์ดทองมาเนาะ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ไป ตอนเริ่มมาผมมี 18,000 เพชรใช่ไหม 18,800 หรือ 18,500 นี่แหละ ตอนนี้เหลือ 16,000 เดี๋ยวเราดูผสมผลประกอบการมัน ผลประกอบการ เมื่อกี้แต้มได้ของขวัญประมาณ400ใช่ไหมเราจะได้การ์ดทอง1ใบ ก็จะตกประมาณ5ดาวได้2ครั้งได้มาแล้วนี่ผมได้6ดาวเห็นไหม พอได้6ดาวปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นเพชรม่วงเราก็ไม่สามารถ จะสุ่มต่อได้ละเพราะเราไม่ได้เติมเพชรม่วงมาเราก็กดรับของรางวัลเลยอย่าไปกดเพิ่มฟรีนะ ไม่งั้นดาวหายนะครับถ้าไม่ตก ลูกแก้วสีเดียวกันเรากดรับของรางวัลครับ เราไม่เอาอยู่แล้วฝั่งซ้ายเราจะเอาแต้มเห็นไหม360แต้มเราใช้แค่400ใช่ไหมไปดูผมรับมาแล้ว360เราไปดูร้านค้า นี่ผมขาดอีกแค่31ก็คือสุ่มอีกไม่กี่ครั้งผมก็ได้ละ1ใบเนี่ยแม็กการ์ดทอง อันนี้แหละครับคือวิธีเล่น เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งทวนเริ่มมามันจะให้เราเลือก ไม่ใช่มันจะให้เราเลือกมันจะสุ่มลูกแก้วมา1สีแล้วก็ดาว อย่างละอัน เริ่มมา100เพชรนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมได้สีเขียว1ดาว ถ้า1ดาวผมบอกว่าให้เพิ่มฟรีไปเลยให้มันได้2ดาวหรือ3ดาวเราถึงจะมาหมุนต่อ ถ้าไม่ได้เราก็ทำวนลูป ไม่ได้เห็นไหม อันนี้คือไม่ได้สีเดียวกัน มันก็จะสรุปรางวัลมาแล้วก็เลือกไปเลย100เราไม่เป็นไรแต่แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่ มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้จนเราได้แบบ2ดาวแล้วเราค่อยเล่น แดง1ดาว แล้วก็กดเพิ่มฟรีไปเพิ่มฟรีเราไม่เสียเพชรครับ ถ้าได้สีแดงขึ้นมา1ดวง2ดวงขึ้นไปเราก็กำไรละ นี่ไปไม่ได้เราก็เก็บไปเรื่อยๆเนี่ย ไปเริ่มใหม่ เมื่อผมเท่าไหร่ตอนนี้ผมจะหมดไปประมาณ 3,000 เนาะ ผมเกือบได้การ์ดม่วงนี้ ผมเกือบได้การ์ดแดงมาแล้ว1ใบเห็นไหมผมขาดอีก31แต้มไปดูใหม่ ไม่เหลือกี่แต้ม เหลืออีก25แต้มกับ ผมเริ่มที่ 18,500 3,000 เพชรอยู่ผมเกือบได้การ์ดละคุ้มไม่คุ้มเพื่อนๆตัดสินใจดู พอเราเริ่มได้2ปุ๊บให้มากด หมุนเริ่มหมุนได้เลยครับ เพิ่มการแบบป้องกัน ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเลือกการ์ด เอาการันตีการ์ดให้สักใบหนึ่งก่อนให้เพื่อนๆดูได้ดูกัน แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องหมุนให้ได้ลูกแก้วสีฟ้าเท่านั้น อย่าไปเผลอกดเพิ่มฟรีนะครับผม ไม่งั้นได้เริ่มใหม่เลยนะ เพื่อนๆคนไหนดวงดีอาจจะแบบเริ่มมาได้ลูกแก้วสีนั้นแล้วก็2ดาวหรือ3ดาวเนี่ยก็จะสบายเลย หมุนต่อไปนี่มาอุ้ย อุ้ยนิดเดียว นิดเดียวจะได้5ดาวแล้ว สีฟ้าขอสีฟ้าหน่อย3ดาว สีฟ้า ขอสีฟ้าหน่อยเพื่อนๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟ้ามาเป็น3ดาว ถ้าเราได้3หรือ4ถ้าเราได้3ดาวหรือ4ดาวขึ้นมานี่ ก็คุ้มเหมือนเมื่อกี้เลยนะไป ขอ2 3 4ขึ้นไปมีถึง3โอ้โหขึ้นมาเป็น4ดาว อ่ะ4ดาวขึ้นมาเป็นนี่ละต่อไป1ดาว2ดาว3ดาวคุ้มหมด ก็ถือว่าได้ละ1ใบการ์ดฟ้าการ์ดทองของเรา อุ้ย2ดาวกับ อย่างเดียวครับที่ทุกคนต้องคิดไว้ในใจอย่ากดเพิ่มฟรีถ้าเราเริ่มเล่นตาม step แล้วอ่ะ อย่ามาฟ้า2ดาวฟ้า เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ว่าการ์ดทอง1ใบใช้งบประมาณไปโอ้โห อู้ ว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่7ดาวอ่ะเมื่อกี้ ฟืบปั๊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 บไม่ถึง ไม่ถึงครับไม่ถึง ปึ๊บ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 มาแล้วเลยอีก เรื่อยๆครับเรื่อยๆเพื่อนๆเรื่อยๆ ปึ๊บ ติ๊ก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 มาแล้วอันนี้แหละ5ดาว อ่ะ พอได้5ดาวแล้วมันจะขึ้นเป็นสีม่วงละเรากดรับไป นี่อีก180แล้วเราก็ไปแลก นี่มาแล้วครับใบแรกของเรา เนี่ยผมกะว่าจะเอาสัก2ใบหรือ3ใบนี่แหละ เอาแบบถ้ามัน แลกแล้วรางวัลลงตัวผมก็พอละเก็บเพชรไปเล่นกิจกรรมต่อไปแล้วก็เรามาดูผลประกอบการว่าการ์ดทอง1ใบ ใช้งบไปเท่าไหร่ผมมี18ใช่ไหม หมดไป 6,500 6,500 6,500 ก็ได้การ์ดทองมา1ใบผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ตอนนี้ผม login วันที่10ใช่ไหมมันมีแพ็คเด้งมาให้เป็นการ์ดทองดูตรงนี้ มันมีแพ็คเด้งการ์ดทองมา นี่ 6,500 6,500 เพชรที่เราสามารถเก็บได้ในตัวเกมกับเงินประมาณ350บาท ซื้อ การ์ดทองแล้วก็ประหยัดไป350บาท แล้วก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถ คอมเมนต์ ใต้ description มาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ด้วยสำหรับคลิปดูนี้สวัสดีครับ